ป๊าดพี่น้อง นี่มันกะหล่ำหรือมันคือผักกาดแก้ว มาถึงบ้านลาตุ๋ยแล้วพี่น้องกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะแบกผักมากินข้าวปุ้นอยู่บ้านลาตุ๋ยพี่น้องมื้อนี้นะบุญบ้านนางเนาะทุกคน บุญบ้านแบบ เขาเอิ้นว่าอะไรบ่ได้มีหยังครบงานดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวปอกข้าวปุ้นเนาะเบิดสุขุสุคนอุ้ยกวาดเฮือนถูเฮือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแป้นลีลอซักผ้าห่มนำบ่แม่ยายก็เห็นผ้าห่มผ้าห้องอยู่ มาแบ่งเอาแหน่ค่ะผักนี่นักดี
สวัสดีจ้า
อันนี้ผักสีม่วง มันหัว
สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพาหมู่เจ้าไปหาเลาะกินอยู่บ้านพองท่า
ค่ะเบิ่งแหน่ผู้หัวใหญ่แท้ๆ
อืม
สบายดีเด้อ
จะเป็นแบบ
อืมแบกหันหน้ามาพี่ แบกหันหน้ามาพี่
โคตรโพกินเบิด
ซ้ำ
หนึ่ง
บ้านกับบ่เบิด
ซ้ำกันประกาศข่าวเนาะ
อืม
อืมเห็นหน้าสวยๆเซ็กซี่หน่อยค่ะ
กาดแก้วหัวนี่
ไม่สวย จะสวยได้ไงเยื่อใยเต็มหน้าอยู่เนาะ
<laughs> เหยื่อใหญ่เต็มหน้า มันหัวใหญ่ค่ะกะลีเด้อหัวนี่ก็เลยว่าเบิ่งสิตัดไปซีมเบิ่งนี่คือสิมาหัวใหญ่ลีลอ
อุ่นนะกับปุ้นอะไรไปกวาดเหยื่อทั้งหน้าบ้านใช่ไหมว่าได้ที่แตก
โผ
จะมาไข่ไหนเบิด
โพด โผโพดโพอื้อกะซามหนึ่งพี่น้อง
ปูลงงามคอยปัดที่ปุ่นนี่ก็เดินบนทะเลปัดทำ
อ๋อยังสิปัดขี้ฝุ่นอีกอยู่
เออปูลงโลก
เนาะ
ปัดก็คือเก่านั่นแหล้วมันดิ้นเนาะแม่ยาย
แล้วฮักสิหายังมากินข้าวมื้อนี้นั่น
เอ้ามากินข้าวปุ้นเฮ้ย
อ้าวคือว่าไม่ได้กิน
เอ้า
ภาษีฮ้อนทองแล้วบ่แม่น
มากินข้าวปุ้น
นี่อยู่ หาเป็ดปิ้งว่านยังเขายังอยู่หากว่าหาสิกินยังเขาบ่ได้เอาซี่เอาให้ยังเขาสิกินยัง
สิเว้าหาอิหยังคือเนาะ บ่แหล้วก็มากินข้าวปุ้นก็สิกินข้าวปุ้นซั้นแล้วเอาเห็ดเฟืองเจ้าน่ะออกมาตำ
เขากินลงกินอยู่บ้านพ่องเนาะ
อืม
ให้มันขาหมูมันก่อน
เฮ้ย ที่ถามว่า
กองเดียวยันกินบ่เบิด
แม่นเปื่อย
อันนี้ อันนี้เอาลงไป
เออมันมันมั่วแล้ว
อันนี้เอาไปล้างเฮ้ย
เอ้ยซีมาก่อนจังลงสิพาลงไปให้เรากินดอก
คันมัน คันคันมันเหลือก็เอาลงไปกินอยู่เรือนอันโปก
บ่เหลือดอก
บ่ได้ใส่อย่างมองกินดอกคะแนนไปแล้วเขาย่อยเขากินหัน
โหเฮ้ยเฮ้ยเนาะ
ยาแต่ไปแล้วเขาบ่ย่อยเขาสิแตกนะ
เขาเจ้าบ่เสิร์ชก็มันก็อยากตะหงิดตะหงิดอยู่เดะข้อยนี่นะ
ฮะ
เขาเจ้าบ่ได้แชตบอก
โอ้ ยข่อยเขาก็บ่ได้เชิญเจ้าถือสิย่านหยังข่อยก็บ่ได้อื่นบอกไปข่อยสิพาเจ้าไปนี่ข่อยบ่ได้ถ่ายไปมาเชิญเด้อข่อยสิพา
อืม
บ่แล้วตุ้ย
ไปหาทามสิแตกรถ
อืม
เส้นมันคือแข็งๆมันบ่นิ่ม
จากมิ้นคืนนี้นะเส้นมันนะมันเห็นลายเลยคือแบบมันย่องบ่เก็บพอ
แม่น ปุ้นยายแบนนะ <laughs> ก็เหม็นอยู่เดะเนาะ
บ่แห้งตัวนี้อย่าปล่อยพวกมันจะเศร้าแท้
โอ๊ย เราก็ว่าสิสั่งนำยายแบนมันคือสิบ่อยากเป็นตาเอาแท้บ่เฮ้ย
เบิ่งน้ำ
ไม่เบอร์นาวสั่งเราอยากได้หมอหั่น
ได้หม้อ
เบิ่งแน่
ปิเลอ
ถ้าได้สิได้ให้ก็สิได้สิแตกบ่มันบ่ไปเอามันบ่ได้อีหยังสิแตก
บ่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 กินดอกซี้เจ็บแข้วมากินข้าวปุ้นข้าวปาดเนาะพี่น้อง
ไป
เบิ่งมันเป็นอะไรข้าวปุ้นยายแบนเนี่ย
เหม็นเหม็นเมื่อคืนนี่นะ แล้วค่อยเผยทงได้จังได้หอม อีน้ำเป็นเหม็น
อืมล่างบ่หลอน
เหม็นคืออีปีเน่านั่นแล้ว
<laughs> บ่เฮ้ยมันบ่แม่นมันแข็งมันเหม็น
เหม็นเนาะ
อืม อืมล่างบ่หลอนมันจะกินส้มๆจักหน่อย โอ้ย
มันเห็ดจากหมู่บ้านจะมันสิหลอนบ่
อืม
มันก็หลายบ้านมันสิล่างท่านบ่
ต้องซื้อแล้วกับปี
ซื้อแล้ว แต่บ่มีหรอกพริก
เอา ลืมเก็บลงมา
นี่ใช่กับบ่มีสิไปหาลักเขาเที่ยวเนื้อนั่นแหละ
พอ
แต่ก็สิเป็นลักดอก
เอาเฮ้ยล้างผัก
เดี๋ยวสิเป็นหน้าเขามาผิดก่อน อยากให้แล้วมันก็บ่แล้ว
กะหล่ำหัวใหญ่
บ้า
หัวโตโต <laughs>
ซ้ำกับผักกาดโดอันผักกาดขาวนะ เออปีหน้าบ่ได้ปลูกผักกาดขาวลองเบิ่ง
บ่ ผักกาดแก้วนี่แหละเนาะพี่น้อง
อืมมันเริ่มแล้วเธอ
เริ่มหยัง
สิเมโจได้
กระบงเฮ้ย
เจ้าก็มีดมือคอยกว่าคอยสิมา
นี่แหละมี
เอาของมาอยู่กินกันเด้อ
อื้อหือเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นมัน ลำต้นมันน่ะ ใหญ่ขนาดไหน
ก็ว่าสิลงมาตบน้องวัวก็เฮ็ดกินอยู่
เกือบสามนิ้ว พอดีผู้
เนาะ
กำหนึ่ง โอ้ยมือก็จะเป็นมนเด้
ในแมงดา
ทิ่ม
โอ้โหเดียวก็เหลือกินแล้วเธอ
เอาแต่หัวเดียวบ่
โอ้ยมันเหลืออันนั้นเด่นมัน มันห่อหัวแล้วมันไม่อันนั้น
เป็นตาแซ่บ
ไปตบกระโปรงแหวนน้ำสุดหนึ่งให้เอื้อสุดหนึ่งให้อาบสุดหนึ่งให้ลิโอสุดหนึ่ง
โอ้ย ผู้บ่เบอร์
นี่ น่าเลือกอะเด้อไปปล่อยไปทับพ่อเลย
อือฮึ
<laughs> พี่น้องเป็นตาแซ่บให้ ใสใส ขาวจูนพูนอยู่
โอ้ยไข่แมนปิดเนาะนั่นมันก็เป็น ไข่เป็ด้
โอ ยเจ้าก็ไว้เลย นิสัยคือว่าใบเหลื่อมก็มีอยู่อันนั้นคือคือ คืออะไรเหรอ
ก็กินไง
นึกว่าจะไม่กิน ไม่เอาอันนั้นอ่ะอืมอันนี้ก็ไม่เอานี่ นี่ไม่เอานี่ นี่ก็ไม่เอาเออ เนี่ยเขากินแต่แบบนี้เนาะทุกคน อันนี้เนี่ยไม่เอาเนาะ พูดแล้วเสียดายเด้อคันบ่เอาก็ได้
กินคือเก่า
ผักกระแสบกระดอกพี่น้อง
ก็ซ้ำได้ไปมาไหม
อุ๊ยพลอย
ไปสิพาจะไปเงินเพ่นซี
อือหือ
ไปสิพาจะไปเงินเจ็ดเพ่นซี
เงินเจ้าของเงินเขาบ้าน
เจ้าคือมั่นแท้มื้อนี้นะ
ประมาณนี้นะประมาณ
บ่
เจ้าหาไม่ได้ก็ไม่ได้ข่อยขี้ข้านเจ้า
นางจะมาขายเสื้อผ้าแต่เช้าแท้
เจ้าพอสิมาว่าข่อยขี้ข้าน
อืม
ข่อยซักแต่บุคืนเรียนงาน เสื้อผ้าก็มี
เอาหัวเดียวก็พอเฮ้ย
ข่อยขี้ข้านไม่ได้ข่อยมัน
อืม ผักลงน้ำไปหลายๆนี่พี่น้อง อันเนี้ย ฮะฮะสิไปเฮือนเจออกบ่หรือไปเฮือนไผก่อน
แต่แต่สี
เฮือนเจออกแล้วละก่อนเนาะ หรือแนวใด
คันมันอยู่บ้านใหญ่อันนี้อยู่ในก็เฮาก็ได้สิได้แวะอีเพ่นก่อนคันมันอยู่เฮือนนอกนี่เฮาก็แวะอีออกก่อน
อืม ล้างเฮ้ยล้าง
หน้าก็เขา
ล้างผักถ้า เจซีอาร์ตี้ หยวหยวหยว ผักช่วงนี้หลายหลายพี่น้องจำสิกิน
ยำเนาะ
หึ
ไม่ได้มายำกิน
จะอยากกินยำอีกแล้ว
แล้วก็ซ้ำ
ดิมีแต่กระซ้ำนั่นแหละมันเต็มละ
ไปชี้มาตั้งหน้าบ่
จากบ่ได้โทรหา อันนี้นะสลัดอิตาลีเนี่ยก็แซ่บพี่น้องหวานหวาน กาดแก้วก็แซ่บ แต่ว่าตัวอันดำๆเนี่ยบ่ค่อยมีรสชาติ เป็นแบบจืด
เอามาตัวนั้นนะ
ๆเอ้ามันเต็มเลย สำหรับคนที่มักผักนี่กินเป็นกระซามเลยทุกคน
ต้องได้ตะกร้านะ
บ่มีเหรอ เอาเฮียเอาเฮีย นี่ เจ้าสิไปใส่เป็นไง
เอาข้าวกัน
สิมึงดู
เอาข้าวลงมากินก่อนสู้กินก่อน เอากาแฟรถ อันนี้คือจะ
โห แล้วเป็นอะไร
แซ่บว่าจุยๆอยากก็กินมังงิ้วอ่อนนี่แล้ว
หวานบ่
ก่อยแจ้ได้เด้อ
ก็เจียวนะได้เอา
ก่อยแจ้จ้ำเขา
กินกับหยัง
คืนห้าห้องกินก่อน
เนี่ยลงมาพุ่นแล้วเหยจักสิก่อยกินกับหยัง
นี่นะนี่นะจะได้จ้ำอยู่แล้ว
เออจำอยู่แล้วค่ะจักสิกินกับหยังคือเนาะกับก่อยบ่ถือ เดี๋ยวรออาร์ตี้กับเอซีพี่น้องล้างผักรอ ไอ้สิเพิ่นมาก่อนจะกินพร้อมกันอะไรยังไง
เอา
ไหนน้ำกระปุ้นอื
โอ้ยเราเอาลงมาอีก
ม ข่อยย้านมันเค็ม ข่อยว่า ซีมึงดูเฮ้ยซีมึงดู
แต่ตุ้ย ถ้าน้ำข้าวปุ้นย่างเอาลงไม่เด้อ
น้ำกระปุ้น ขอว่ามันสิเค็มก็บ่จักอันนี้นะ บ่เบิดเจ้าอุ่นจะว่าเบิดนี่นะ อืมนี่จะมาขาวอากลากอยู่บัดนี้นะ
เอาเราเกินลง
เค็มอยู่
อืม
ธรรมดา ผักพร้อมข้าวปุ้นพร้อมน้ำข้าวปุ้นพร้อมพี่น้อง จะสิกินก่อนบ่
หิวเขา
พี่น้อง มาซอยผักถ่า แต่ว่าบ้านน้ำเพิ่นกินก่อนแล้วเพิ่นหิวข้าวแห้ง เราเอาถั่วลงมาด้วยนะ ก็จะซอยถั่ว อืม นี่กะปิ
อร่อย
เนาะ ชอบเนี่ยกระปุ่นอันนี้เนื้อซีและซอยนั่นนี่เลย เอาผักลงมาด้วยทุกคนกินมันจังแซ่บเนาะ นี่ กระซามหนึ่งกินลงไป
กินลงไป
ผมก่อนขึ้นยาวแท้ มะโถ มะโถกะ ลงมาหมัดหนึ่ง เสียงใครอาร์ตี้เหรอ
บอก จืด
อย่างจืด ตัวสีดำนะ
อืม
ก็ผักมันจืดไงมันก็ไม่ค่อยมีรสชาติอยู่แล้ว
ค่อยป่ะ มันบ่จะกรอบแล้วเนี่ยมันจะหยาบแล้ว
อันไหน
ผักกาดแก้ว
อยู่มันก็ง่ายแหละ
มันไงล่ะ
น้องมันสิออกดอกเลยเนาะพี่น้อง จะเป็นหัวตัดเถอะ สิไป บ้านท่าพี่น้องมันนะ สิลงไป บุญบ้านท่าบ่ได้เคยไปจักเทื่อ บุญเดือนสาม แต่ก่อนนะ เคยไปแต่สมัยอันบ่ทันได้ไปกรุงเทพ ไปเบิ่งอันหมอลำเรื่องไปเบิ่งอันน้อยมณีโซเพิ่นนั่นเด้ อืม
จะเคยไปปะ
เคยเทื่อหนึ่ง บุญเดือนสามก็บ่ค่อยได้อยากไปดอกซื่อๆอยู่ คุมื้อนี้แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วบ่บุเลยแนวใด บ่อยากไปบุญไปศีลแล้วพี่น้องเอ้ยอยากเก็บเงิน เฮ็ดเรือนจ้าเว้าง่ายๆหลอนๆ อยากได้เรือนอยู่บ่อยากไปไส ที่เบิ่งว่าบ้านเจ้าก็ อันนั้นอยู่ ก็เลยขึ้นซะ ก็เลยก็เก็บเนื้อเก็บตัวพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้
แล้วตังค์มาเยอะเลยเราไม่เลยไม่อยากไป <coughs> ไม่อยากไปไหน
ให้ข้อยไปเที่ยวก็บ่ไปเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ไป เงินเดือนพอส่ำนี้พี่น้องเอ้ยคันไปเที่ยวบัดเบิดอะ คิดเบิ่งว่าอำมาลาไปก็ยังเบิดฮอดล้าน
หมดสิบสองล้านวะ
อืมสิบสองล้านจะว่ามันเท่าใด เป็นหมื่นเลย เป็นหมื่นบัดนี้มัน มาซื้อนั่นซื้อนี่เฮ็ดเรือนก็สิบ่ขายกว่าบ่นะ
หกล้านกับหมื่นหนึ่งอะ
อืมฮะ
ห้าแสนหนึ่งอัน หกล้านสามนะหมื่นหนึ่ง
อืม สิบสองล้านเด้อซะ
หมื่นป่านะเกือบสองหมื่นนะ
จะได้อิหยังลงมาแม่ใหญ่
หมกป่า
โอ้มีข้าวต้ม จะกินข้าวต้มพู้นแหล้ว เออพี่ข้อยมักตัวพี่ เป็นตากิน
ข่อยผู้บ่ทันได้อาบน้ำนี่ก็สิกินน้ำหมู่บ่
กินก่อนโลดอย่ามาเว้าเด้อ
จะเฮ็ดไปเลย
โอ้ยก็สิมี ปิ้งหนังหมูไว้แต่เมื่อคืนก็บ่ได้กิน แต่ว่าตัวของข่อยน่ะข่อยปิ้งทันแล้วแล้วมันเพิ่นน่ะปิ้งสิเอา
นั่งขึ้นไปเอาอัน นำมา นำข้าวปุ้นพี่น้อง
เธอมีเลือดไหม
ไม่รู้ฉันจะกินตัวนี้ เขากินถาบ่หรือถาเขาเจ้า
แล้วแต่อยากก็กินเลยนะ
เขาบอกคือโอ้ยข้าวปุ้นไหม
หาบ่ทันมาบ่
โอ้ยโทรหานางนางก็บ่รับ
โอ้ยท่านี่ก็จะแม่นเบิดคักเบิดแน่มันบ่มีมือถือสิเอา เมื่อคืนนี้รถนั่งแต่บ่ฮอดเพราะว่าเอารถไปนำหมู่
มันเป็นอิหยัง มันตายบ่
จักเพิ่นว่าบ่ได้เกี่ยวข่อยว่าน้ำมันบ่อยากลงข่อยสั่งว่าบ่เทียบ
เนาะ ได้ไหมมาบ่ บ่แม่น ถ้าสิกินถ่าก็ย้านข้าวปุ้นยายแบบนี้ สิบ่เจ็บท้องซะบ่ เหม็นเนาะตุ้ยๆ
แม่นกับปุ่นนั่น
ห้าสี่ซื้อมาห้าโล
ให้เอื้อซีซื้ออันข้าวปุ้นมา
หากเอ้ยปีดก็เอาอีกเลยได้หาโลกับปุ่นนั้นมันได้อยู่
ได้แล้วเหม็นน่ะ ข้าวปุ้นเหม็น
ไม่ก็กินแล้วก็เพ่นลงบรรทาไปแล้วอาจจะอยู่กินอยู่นี่บ่
บันท้า
หากินซีนแต่ว่า
เออกับบันทาไก่ความหมายก็กินข้าวปุ้นนี่ซะก่อนจักหน่อยจั่งลง
บรรดาของนายแบนคือเก่าบ่
อืมผักกระเบนก็
เออลงอยู่ดอกที่แต่ว่าพึ่งกับปุ่นโดยปีนข่าวอีละหาโลชันยันมันบ่ดอก
บ่เบิ่งบ่อยากมันเจ็บท้อง
แล้วแต่
เรื่องของเรื่องอะนะ เพราะว่าข้อยกินตอนนั้นน่ะข้อยเจ็บท้องข้อยยาแบนนะ หากคือกินของเขามันคือมันบ่ได้เจ็บได้
ปีนี้คอยกินเพราะกูได้คอยกับบ่ได้ว่าบ่เจ็บบ่เจ็บอยู่กูย่าง
อาจจะเจ็บอยู่เมื่อคืนนี่นั่น
หืม
เมื่อคืนนี้เจ้าเจ็บอยู่
หืมข้อยบ่ได้เจ็บท้องเมื่อคืนเนี่ย
นี่แสดงว่าเจ้าก็ถือ
ตั้งแต่แล้วข่าวมาตั้งแต่มาแต่บุญบ้านคึมตั้งแต่ต่อต่อมาบุญบ้านบักช้อนก็คือกัน
มันเป็นได้
กินเข้าไปบัดนั้นก็เจ็บ มันบ่มันบ่ทันปิดกันแล้วมันออกโลด
โอ้
แตกพลอยพลอยพลอยออกมาโลด
แหมก็กินอยู่
เดี๋ยวมันจะของปวดนำ
นี่มาว่าเด้อ
อ้าวว่าจะไปหาร้อยคอมาเตี๋ยวดิบเขาก็ลืมไปนะ
เราไปเตี๋ยวดีพูลือ
เออนั่นก็คนไปหาร้อยก็เด้อ
เอาอีกแล้วบ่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 
เอา
เอาท่านลงมาเลยไปข้อเข้าก็ที่น้อย
เอานั่นไม่กดรถนั่นใช่ละ
เหงื่อมากไปขี่รถสาม
แต่จ้า อ้าวคือได้ข้าวปุ้นมาเฮ้ย บ่
เพราะจะการทาง
โอ้ไปเอาน้ำยาบ่
อืม
ตายแล้วเอาเสียงลงแน่
มันสิเป็นหยังบ่ได้แม่นอันนั้น
อืมเดี๋ยวก็เสียงว่าวสวดๆอยู่เนาะ
ข้าวปุ้นไผ
ไปเฮ้ย
คนมันคืออืม
เออพอกินอยู่ใครมาปุ่นมันเคิมตกขึ้นมาตั้งนาน
เอ้า เอาแล้วโทรบอกไอ้สี่เอามาอยู่
หรอ
โทรยกเลิกจ้ะ มันสิหลายโพด
หรือเนื้อได้ถือไปทางพุ่นบอหรือเนื้อได้ถือไปซื้อ
เออ แบบเครื่อง
ไปเอาเครื่องมาซื้ออันกระปุ่นมาขึ้นมา
อืม
เนี่ย
โทรบอกไอ้สี่ไม่ใช่
บอกไอ้ซีไอ้ซีบอก
โทษได้ไหม ฮะ
ไอ้ซีบอก ไอ้ซีบอกหลาน
อ่าถูกอ่ะคนด้วย
ไอ้ซีบอกแล้วไปเอาเลย เรื่องไม่ง่ายเอาปากเด้อ
เลยซี่ไปตั้งยังมาบ่
ทาเจียบ
เอาไปส่งขึ้นเจ้าของเขา
ถมอยู่ใส่
ส่งเพื่อนเขา
เอาก็เอาไป
เอาไป
ตู้อิหยังเอาไปนะ
ตู้มอน
เอ้าขอว่าให้เอาเขาใน
เอาเครื่อง
มีท่านเอาเขา
นี่แหละเลยเห็นอะไรเอาไปส่งเขาอะไร
เอาเสียไปให้เขาเห็นหยัง
เอาไปส่งให้เขามันกีด
อื
โอ้ยเจ้ากระได
ม เงื่อนเขาอยู่นี่ไปเที่ยวไป
มันกีดก็อยู่มันมันหน่อยคนมันกีดมันแยกกัน
โอ้พี่น้อง
ขนาดเราบ่ได้ขึ้นทั้งเฮือนเพิ่นได้ฮะ
เฮ้ยเฮาบ่ค่อยได้ขึ้นถึงเฮือนซ้ำ
เจ้าไปชอบบังดูตู้นะเห็นบ่
บ่เห็นแล้วจะเอาไปเบิดล่ะ
เจ้าของบอกไปเอาไปเลย
คอยว่าให้เจ้าเอาเขาในเฮือน เจ้าเปิดเอาไปเบิด
เจ้าบอกให้ไปเอาไปเอาไป
มีความสามารถบอกหาผู้ไปก็ได้บอก
โอ้ยแบกใส่บ้าข้างละอัน
หาย หายเบิดสองหน่วยบ่เฮ้ย
เออ
ป้า
นั่งเข้าในเฮือน
เอาเขาในเฮือน
แบกใส่บ้าข้างละอันตัวนะ ตั้งใส่ก้นรถจักรแหละครับแวบมือหนึ่งมาจับ
โอ้
เนาะผู้หญิงบอกว่า
โอ้ยเก่งขนาด
สมว่าเป็นผู้หญิงบอบบาง
นี่ครับปูนของแท้
ถ้าปูจะแบแล้วเจ็บท้องลูกเด้อเอื่อยเอ้ย
แม่น เฮ้ยอันนี้แห้งเฮ้ยเหม็นคือหืม
มินก็หีนี่ดึกมาเลยกินละมัน
เหม็นเหม็นเฮ้ย
อืม
อืมก็เลยว่าโอ้ย จังว่าสร้างบาดนีสิบ่โอ้ยบ่อยากได้เด้แฮก
ฉันโบกมือลาแล้วสนัน
ของยายแบบนี้
เออ
โอ้ยคันสิคันสิบ่เอาบ่จักได้หมอเข้า
หมอไผ่
แบบ
เพื่อที่ลงกันเนาะ
เป็นโต๊ะนี่นะมา
บ่อย่าที่
มันเป็นหยัง
บ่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 
อืมอืมอืม
อันเดียวกันนะ
บ่
อืม
มันบ่แซ่บบ่
บ
บ่
ไม่ใช่ว่ามันเข้มจ้ะ
่ อยากกินตัวนี้
อืมอยากกินตัวนี้
มีการเลือกจ้ะอุ่นแล้วไม่ง่ายนะคือคือเหลืองแท้
นางอุ่นจนสิบกแล้ว
โอ้โหโถ
มันเป็นได้ตัวนี้กับตัวนั้นแตกต่างกัน
มาเฮ้ย อืม
นี่เดี๋ยวนำหมอเดียวฮะมันมันโคตรเออเสียลงที่ลงสองกล่อง
มาแล้วพี่น้อง เพื่อสิโทษได้
โทษกับบ่ฮับนะพี่น้องสบายดีจ้า
เพื่อสิหับแล้วได้เหอะ
โลกตาของเธอพ่น
โทษกับบ่ฮับ โทษโทษ
น้องแม่มูหลานถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย
เออ
นะพี่น้องโทษกับบ่ฮับ
แล้วมาเว้าได้
กินซะก่อน
มาโทรกลับได้สะ
โทษกับก็บ่ฮับแล้วเขาก็ยิงคือกัน
ว่าพูดอันนี้นะไม่ได้มันแข็งเนอกกระดานอยู่
ยิ่งกับบันไดเด้อ
มันแข็งกระดานอยู่แล้วมันเป็นมันหี
ขี่รถกับบ่ฮับเลยเนาะว่าสิโทอันนั้นเอาพักไปให้ยาดำแล้วนางบ่อยู่
นางบ่อยู่กะทีมผ้า
พักมันจะใส่ไปเจ๊ดำ
เออกระทิมได้ไว้ในห้องน้ำนะยามันเหี่ยว
ไว้นะ
พักมันจะใส่ไปเจ๊ดำ
พักไปเอามาคืนนี่แล้ว
เฮ้ยบ่ได้
ปีนะบ่ได้สอยบ่
ตัวก็บ่ได้แซ่อันบ่อน้ำน้อยไว้แต่ว่า
บ่ได้สอยปี
กระแสว่าจะหันแล้วเอออย่ามันเหี่ยวกับกระแส
บ่ได้สอยปีเนาะบ่ได้ซอกปี
ในใส่ปีนะคือว่าเอาลงมาเมื่อวานนี้
เด็กกระลำกับซอยนี้
ใส่ตะลับนะเฮ้ย
เดหอยอยู่นั่น
เอาลงมาอีกหน่อย
เอ้าคือสิพากองเธอตัวผู้อยู่ตั้งนั้นกะลงมาตัวใส่เจ้าของโอ้ยมือดำดำ
มือฉัน แหล่ดำนิสัย
นั่น
เมื่อคืนนี้
พี่น้องเอ้ยมาได้กินข้าวปูนเดือดสามออกไปสามคำได้มาหยามชนเผ่าผู้ไทยนะพี่น้อง
อะไร แบ่งกันเลยจะเอาปี
แต่มันเล็กคืออะไรกันนะเออมาละประมาณลายความเนาะอันนี้นะเนาะ
เมื่อจับนึงแล้ว
นางหิว
อืม
หิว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 อยู่อ่ะเองไปหาคายมักทั่วเช่มาหิวเขาหิวเขาอยู่ปล่อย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 เผื่อลงไปกินกับปุ้นเพิ่นว่า
เนาะทรงหิวเนาะเอ้ย เอาแต่หมักทั่วเด้อลงไปนะเด้ออย่าเอาซีนตัวลงมานำเด้อ
ลงไปใส่
ว่าแต่ใจใจใจแบบว่าปาดซีนเจ้าของลงน้ำปริวาสิกินนะเด้อ
แดดก็ตอดอยู่มือก็ได้
เอ๊ะคือจะอะไรจะนะ
หาเพิ่นน้อย
บ่ได้นุ่งส่งข้าสั่นระวังเด้อ
เป็นยังดอก
เป็นอะไร
มันจะออกใจ
เนี่ย
สด
ละงงกับนาง
เออ
แต่นั่นสิออกใจ
ว่า
แค่นั้นจบ
อืม
เต็มเต็มเลย เออ
ในสกซามจะเออ
สดบ่
ตามจากเบิร์ด
แต่นะมันสิโพ
เอามามีดนะในสายมีดนั้น
มีอยู่พุ่นเฮ้ยตาโลด
โอ้ยมีดจะไปอยู่กับตารถ
เอา
น้ำ
กระตาโลดนะเห็นดิ
ขอสวงให้เจ้าพังว่า
ว่า
พี่น้องขอยนา
อืม
ไปหาหมอ
อืมแต่เป็นอะไร
ไปหาหมอละกานั่งรถแท็กซี่ไปได้เซ่อๆอยู่ไปหาหมอนะกะ
อืม
ไปตรวจแล้วหมอว่าอีหยังกระเบิดอีหยังกระเบิดแล้วซอกแล้วตายเลย
อ้าว
เอา
แนวนั่น
ไปย่านเด้ข่อยก็ย่านแน่นั่นเด้ย่านไปโง่ๆอยู่ไปไปตรวจแล้วอีหยังกระเบิดอีหยังกระเบิด
โอ้ยขนาดนั้นนะครับก็ต้องไปตรวจถ้าตรวจแล้วหูแล้วมันตายโรคนั่น
อยู่ใส
อยู่ใส่
มันคกชาติ
เอา
เออ
ชอกเด้อ
ตายอยู่กรุงเทพ
ตกใจเนาะ
เขาก็เว้าได้
เออตกใจ
ถ้าแบบว่า เป็นหนักๆนะ
เอายังไม่ไง เอาอีกบ่
เขาบ่ให้บอก
เอาอีก
เขาให้บอกญาติเอา
ขึ้นรถแท็กซี่ไปอย่างดีอยู่ไปตรวจฮะ ไปงานไปแล้วมองมันยังกระเบิดยังกระเบิดก็ซอกเลย
อืม
ย่อยสิ
พี่น้องเพราะฉะนั้นแหละอย่าไปตรวจเด้อ
มันเป็นแล้วเป็นบาทเดียวโลก
อืม
น้องที่ข่อยมันคอข้าน้องคอข่อย
อืม
เออ เนาะ ตรวจเจอก็ตายปั๊บเลย
ตรวจเจอก็ไม่ดีเนาะ
อืม
เอา
อีหยังเบิดนะ
ยังกระเบิดตับไตใส่แห้วกระเบิด
เอาคือคือไปได้ซะ
ไตแล้วเบิดเลย
ปอดมันมันบ่ได้แล้ว
มักไข่หลัง
บ่ลายกันเนาะ
อืม
มันเบิดแล้วมันก็บ่มีแนวหายใจแล้วเนาะอันนี้ว่าไม่ทราบกันมันเบิดครึ่งหนึงหรือยังครึ่งหนึงอยากให้ได้นะเฮ้ย
อืม
สำหรับเนี้ยก็เบิด
ยังกระเบิดยังกระเบิดมันก็ซอกแต่ว่าเฮ้ย
อ่างเลยเนาะ
เขาอยากตดเด้
บ่หนังนี่กันเนาะ
อัน
โอ้ทองฉันห่อเฮ้ย
<laughs>
หุ่นกับบ่มีแน่ที่แตกเขาบ่ได้เอาที่เราให้เขาบ่ได้ขางัว
เออ อยากกินซีก็เจ็บแขวอยู่เด้อ
ขาแต่เขาผมมีเงิน
เอาไปอยากซีดดิเขาอยากกินกับข้าวปุ้นนี่
อดเอา
อยากกินแต่กระโปง
ถ้าคอยสิพาไปกินอยู่บ้านน้าพ่อง
โอ้ เออ
พูด
ค่ะ เออซีมาบ่มาพี่น้อง
เฮ้ย อดเอาเนาะน้ำต้มกะไปท่าไปกินอยู่บ้านน้าพ่อง
เราไปถ่าเอาแม่ใหญ่ มื้อนี้แม่
อดเอา
มื้อนี้แม่ใหญ่สิออกล่าเด้อมื้อนี้เด้อ
อดเอาเด้ออดเอาเด้อใจเด้ออดเอาเด้ออดเอาเด้อ
บ่ละตุ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่สิออกล่าได
ฮะ อดเอาเด้อดำเด้ออดเอาเด้ออดเอาเด้อใจเด้อไปกินอยู่บ้านน้าพ่องท่าเด้อบุญบ้านน้าพ่องเด้อ
อืม
ไม่กินแล้วคือนี่
เนี่ย
ก็มานี่เขาก็มานี่มีผู้โทรให้ไปกินแล้วเดี๋ยวนี้จังว่าให้อดนั่น
อืม
ไหน
โรงงาน
โรงงานหยังบัดนี้
โรงงานน้ำก้อน
บรรทา
อืม
เออ
อ่ะน้อยมันยังแข็งอยู่พอบ่พอดีเลย
พอดี
บ่ซอย
เนาะซะเนาะ
บ่เจ๊ใหญ่เขาว่าลงไปแล้วมาแวะกินแน่
ซอยใส่น้ำมักนาวใส่เกลือพูน
เย้แล้ว
มันจังบ่แหละ
เออ
เอามากะซ้ำน่ะเอาน้ำมา
ใส่เกลือ
กะค้างสะดุดกะค้าง
ใส่เกลือไก่ใส่เกลือไอโอดีนเฮิร์บ
โอ้
เอาไปเจอนี่
มาข่อยจะกินข่อยผู้บ่มีค่าข่อยจะกินข้าวมาโลดมักพริกนั่นก่อน
อืมเผ็ดเด้
ใส่เกลือ
หล่อนเนี่ยนะก็จะแม่นเผ็ดเด้อกะแย่นใส่เลยเด้อ
มันเผ็ดอีหลี
เอาเกลือมาเสิร์ฟนำ เกลือในหูเจ้านั้น เกลือมาใส่
เดี๋ยว ลูกอีกแล้วว่าซั่นนี่
ใช่เธอต้องไปดูอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เช็ดถ้วยกินข้าวมันเนาะ
อดเอาเด้ออดเอาเด้ออดเอาเด้อใจเด้ออดเด้อ
ใช้นางเข่านะ
ฮะ
นางเข่าด้วยสะ
อ้าวมันจากก็เรียกมาพวกเจ้าบ่แม่นบ่
มาพบเจ้า
ในโลกบุญบอก
นางบ่ได้บอกนางบอกอยู่หัวหลังนี้
โอ้ยเกือบแม่นอัน เกือบแม่นเสี่ยวรถค่ะ
เป็นอะไรเอ้ย
เกือบแม่นยิงแถวอยู่บ้านเก่า
เอาเฮ้ย
<laughs> มันเป็นอะไรเฮ้ย
ผู้หนึ่งกะบิดผู้หนึ่งกะบิด เอาเอาทางตรงเนาะอันนั้นเจ้าผัดออกมาแต่หัวผัดออกมาเลย
เออ
ในใจ
รถใหญ่ใช่เลย
ขาเฮาจน
ออกมาแต่เฮือนพ่อบ้านไผวันนั่น
เออเออ
เออ
เสี่ยวข้าวอ่ะ
จนห้อง
เสี่ยวตะวะ
เสียวแต่ว่า
คือบอบีบเกไล่ขึ้นจุกข่อยแจ้งรถมาถึงทางแล้วครับบีบไล่จุกข่อยนะ
โอ้ยเฮ้ยนี่ นี่มันมาพาดหัวใส่หัวมันโปรโลด
รถใหญ่หันกะตังว่าบ่เห็นหมอรถจักรหั่นนะรถจักรกะมาเนาะเฮาผัดมาทางตรงผัด
พอแล้วเฮ้ยเนาะ
เออ
เพิ่นผัดออกมาแต่เฮือนนะออกมาแต่หัวออกมาแต่หัวหั่นน่ะ
มันแคบไปเนาะ
เออ
ผัดผูดออก
หนทางนี่นะ
อัน
มาเลยเฮ้ย
ข่อยทางโค้งมากับเวียดเนี่ยก็แจ้งไล่จนหัวเข้า
พอบ้านไผบ้านบ่
อืม
ก่อนที่ไปถึงเลยตารู้ไหนเวียด
บ่พอบ้านไผ
ฮะ
เหยียบชนนะ
บ้านบ่
ออกมาแต่เฮือนพ่อบ้านไผวานจากรถไผและสีดำ
อืม
เออ
รถเราบ่
บ่
บ่แม่ มันมี
ยัง
รถแคบบ่เอ้ย
ทรงเลง
น้อย
ทรงเลงขึ้น
หนึ่ง
เออรถเล่านั่นแล้ว
รถเล่าแล้ว
รถลูกเคย
แม่นบ่
รถ
เออ
ลูกเคยลาวแน่น
เคย
<laughs> ลูกเคยพ่อบ้านไผวาน
ข่อยยุก ข่อยยุกข่อยยุกอีนี่ใส่
หาเฮ็ด
ข่อยหึนแห้ง
ผู้
ยังได้เกือบตายไปสิบ่อยากหายเนาะอือ
อาชุเจ้าขับไปยังไงฮะนะ
บ่ได้เข้า
สิเข้ายังเฮาน่ะขี่
เอาขี่มาตามท่าแล้ว
เข้าสู่ตามท
รถมานี่ทางต
เขาได้ออกมา
าง
รงเพิ่นน่ะโปโลออกมาแต่หัวโลด
อืม
แต่ประตูหัวโลด
ได้กล้วยได้ตัวหนึ่งนั่น
แล้วบ่ได้เบรกได้เบิก
โอ
ไป
้
เห็นบ่
เอานั่น
มันเกิดแล้วเนาะ
อืมบ่แม่น
เออ
อ่ะเดี๋ยวว่าไม่ใช่บ้านได้เสียที่ไหน
ฮะ พยาบาลใต้กระสร้างในเถียงโลอดรถเจ้าบ่มีเบรกบ่สิว่าจังสี่โลอดอืมหรือว่าเบรกตาย เห็นอยู่รถมายังวิ่งออกมาบักแห้งๆมัน
อืม อืมอืม
ว่า
เฮ้ย
เอาอีเฒ่า
ลมก็
เฮ้ย
คือบ่ลาบ่ขี่รถได้นี่เนาะ
ดีๆเด้
ฮะ
มีสองคมนะ
อยู่ในไส
บ่มี
นี่ตานะ
ไง นี่นะมีเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็ตาม
โอ้ยเข้ามาจนฮอดท่านว่าแล้วว่าไปก่อนแล้ว ฮอดเลยดิฮอดปะนะว่าแล้ว
บอกแล้วในไปซี่แยก
อืม
กระต่ายห้าหอน
อีบ้า มูลทาเพิ่นน่ะทาอยู่บ้านคึมอยู่หมองอันสามแยกขึ้นมาที่
กระต่ายห้าหอน
อืม
เอากะกลับมาบ้านนะว่าก็สิกลับไปใช้ก็ขึ้นมาบ้านคึมแล้วก็มาเอาพี่เลยออกมานำน้องคือ
บอกว่าเข้าใจกัน เพื่อนน่ะบอกว่าเพื่อนน่ะมาฮอดพี่แล้ว
เธอบัดกลับลงไปทางไหน
อืม
ในไซอันนาข่อยนั่น
อิหยัง
สองคม
มีจ้องคมข่อยไว้ในไซมือ
คือบ่
ไปจักน้ำเจ้า
บ้านนี่นะ
เห็น
แล้วเฮ้ย
ฉันจุดฮอดบ้านนะว่าแล้วมะ
เออมามามา
บ้า
บอกแน่ไปซี่แยกนะดิ
กระโปน เพื่อนพูดอะไรนะเพิ่นกินก้อนแล้วนะ
เฮ้ยถือได้เลขใกล้นะ
คือว่าเฮ้ย
ซื้ออีแหละ
ถึกบ่
<laughs> ถือได้เลขกาใกล้เมื่อวานนี่นะ
จากบาท
ก็อีสามสิบบาท
อีกแล้วบ่
เพื่อนประมาณแต่สามสิบ
ออกออกช่วงใดเฮ้ย
หกโมงเลย
นี่ของกินเนาะแกเฮ้ย
ปิงมาบ่เอ้ย
เออกินรถเอากินมาบอก
อาม่าเอาสิอุ่นนี่เฮ้ยอาม่า
จะได้กินมา
โอ๊ยเอาไปกินดีอีเพน
นะ
เอาไปเว้ยเฮ้ยเพชร
จะกินอีก
อีเพนโทรมาบอก
ก่อนบอก อ๋อสวัสดีนะจ้าพี่น้อง
บอกแม่นะได้เฮ้ยโรงงานมันอยู่นะฮั่น
โรงงานมันอยู่ไหน
เออ
มันบอก มันบอกว่าอ้ายลงมาแม่เดี๋ยวลงมากินน้ำต้มลงมากิน
ของกินเนาะเออก็ขึ้นกับ
ปุ่นแน่โอ้ยเรายังเงียบไหมมันว่า
ไปกินมันโหลดมันขึ้นกับรายเพื่อลูกค้าเออเนาะเอากะอุ่นนุ่นมันมาดุนแล้วก็ก็ลงไป
เนี่ยเราว่าแม่ได้มันว่าเออมันว่าแม่ อืม
เจอ้อกับสิจัดเตรียมอยู่เด้อๆ
กิน
บอแล้วบอว่าเฮ้ย
นั่นน่ะ
คน
ซี่ลงมาก่อนจังสิไป
คนหยังคนชุด
ป
บอูเกิบสุดไม่เอา
น
คนเกือบ
อยากได้เกือบส่วนสูงสูง
เกิบกะจักไปยังได้
สิเต้นนั่น
ของเฮา
ชี้หมายกับ
โอ้ยบ่ได้เอ้ยบ่บ่ได้บ่เท่ามีด
ก็เอา
มาได้ไม่เอา
ฉันบอกแล้วว่าเสื้อฉัน
ได้
นี่ตัวมันเข่าอืมอย่าย่านแหล่ไล่ให้มันแหล่ในมือนั่น
ค่อยนะ กินข้าวปุ้นในแบนจับอยู่เนื้อเข็มกระแดกอยู่ ก็เลยโทรให้เจ้า
บอกแล้วเจ้าบอกฟังจกที่ดังออกมาแยง
อะมันเหม็น
มาครบแล้วพี่น้อง
ได้พ่อเงินคืนนี่
งัดข้าวปุ้น เนาะ อะไรพี่น้องเอ้ย
กินสองจับสามจับตอนนั้นกินมาหลาย
เดี๋ยวสิเดอำลาพระจากคลิปนี้
นี่
เงินไพ่ให้ครับขอบคุณนี่
ก่อนละกันเบิดสุขุสุขคนฝากกดไล
คนในแบบนั้น
เงินไพ่ครับขอบคุณ
เออเป็นไง
ค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานในเด้อ
อันนี้ห้องบันเทิง
เออ
เงินไพ่ให้นั่น
พี่น้อง สิลงไปเต้นนะรถแห่พี่
สบายดีเด้
เงิน
อ
น้อง
ไพ่ให้นี่
เอาอาจซื้อมา
เขาซื้อมา
จ้าไปเรื่อยๆ
ไปแล้วจ้าสวัสดีพี่น้อง
ถูจ้าพี่น้อง
เสียบบ่มีไง
มันแข็งบ่ต้องกินเถอะ
เสียบบ่ไปในหลังหนานะ
เอาไปเราลงไปให้เราโลด
หาก็มาปลูกกับบ่อนี่นะ
เออให้เราโลด
คือว่าเห็นลูกจะหึง